นี่นั่นกระโดดจริงๆด้วยจ้ะแม่
จริงๆมีตัวหนึ่งให้แบบพ่อแหละคนชวนคือแมวลายหินอ่อนนั้นพ่อเขาเจอแล้วเขาก็ตามไปขึ้นไปเจอแบบนอนอยู่บนต้นไม้อะไรเงี้ยแบบอาจจะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายในชีวิตที่จะได้เจออย่างนั้นเลยก็ได้
ดูนกเงือกครับนกเงือกมากินลูกไม้อย่างเงี้ยต้นนั้น
จริงๆแสงสวยๆแล้วเขาเกาะอย่างวันนี้เลยครับวันนี้แสงสวยมากก็ถือว่าเป็นรูปที่อยากได้มานานมากแล้วนะโอ้รอกันเป็นปีนะ อย่างผมขึ้นเกือบทุกวันก็ โอ้เพิ่งได้เห็นเนี่ยครั้งที่2มั้งของปีนี้ จริงๆต้องบอกก่อนเข้าป่าเนี่ยผมเข้าป่าตั้งแต่ประมาณสักอายุ 6-7 ขวบสาเหตุก็คือที่บ้านเป็นบริษัททัวร์นำเที่ยวดูสัตว์ป่าดูธรรมชาติที่เขาใหญ่ เราก็เลยมีโอกาสได้ตามคุณพ่อเข้าป่าตั้งแต่เด็กๆบางทีแบบไปมาเลเซียแบบไปดูนกเพราะฉะนั้นคอนเทนต์หลักๆในการเดินทางเป้าหมายหลักคือไปดูนกเป็นหลัก เราเป็นคนคนนึงที่เรียนจบมาแล้วโดยที่ไม่รู้ว่าชีวิตต้องการอะไร เราก็เลยใช้เวลา 2-3 ปีในการค้นหาตัวเองครับจบไปแล้วก็ไปลองทำงานในกรุงเทพก็จริงๆตอนทำงานกรุงเทพอะครับว่าสนุกไหมเราสนุกมากนะคือเราทำงานที่นิคอน <laughs> เราได้อัปเกรดอุปกรณ์ตลอดเวลาเทคโนโลยีใหม่ๆมาเนี่ยเรารู้หมดเลยแต่ข้อเสียคือเราแทบไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้อุปกรณ์แต่ก็มันมีบางเหตุปัจจัยครับทำให้เรา จำเป็นต้องกลับบ้าน คุณแม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วตอนนั้นอาการก็เริ่มหนักขึ้นเพราะฉะนั้นคุณแม่พอเริ่มเข้าโรงพยาบาลบ่อยอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องกลับ พีคสุดเหรอจริงๆก็คือการพยายามฆ่าตัวตายแบบอาทิตย์หนึ่งมากกว่า1ครั้งเนี่ยผมว่านั่นก็พีคนะอารมณ์ตอนนั้นโอ้มันบอกไม่ถูกเอาเชือกออกจากคอแม่ตัวเองอะ อย่างผมกลับมาใหม่ผมแบบแม่เศร้าแม่ก็ยิ้มสิแม่ก็หัวเราะสิ เราไม่เคยเข้าใจเลยอะว่าโลกเนี่ยมันเป็นยังไงทำให้เราเฮ้ยไม่ได้แล้วอะมันไม่ได้แต่ครั้งแรกแล้วอะเราก็พยายามทำทุกวิถีทางเนาะอาการก็ยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ย ว่าเราก็แบบไม่รู้อ่ะจะทำยังไงจริงๆเราก็เลยว่าเฮ้ยพูดออกมาแล้วแบบทำยังไงก็ได้ให้เราแบบเกิดการคิดได้ก็ได้มาให้เราเข้าป่าครับเราไปเจอสภาวะหนึ่งอ่ะผมเรียกมันว่าสภาวะไร้ตัวตนนะครับ คือทุกครั้งที่เราเข้าป่าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์ป่าอยู่กับอะไรก็ช่างตรงหน้าเนี่ยมันทำให้เราลืมว่าเราเป็นใครไป จนทำให้เราลืมสภาวะความเครียดชุดความเครียดที่มันอยู่ข้างนอกอะไปชั่วขณะ เราก็เลยว่าเฮ้ยในเมื่อแม่ไม่ยอมเข้าป่า ทำไมเรา ไม่ทำให้แม่มีสภาวะเนี่ย กับอย่างอื่น โชคดีที่ตอนนั้นน่ะแม่เริ่มสนใจแคคตัสกลับมาเราลงทุนสร้างโรงเรือนให้แม่เลย <laughs> ผมบอกแม่เลยว่าทุกครั้งที่เข้าโรงเรือนอ่ะลืมเรื่องข้างนอกไปนะแล้วแบบทุกครั้งเข้าไปเราทำให้ดีที่สุดกับสิ่งที่อยู่ข้างในนั้น
ถามว่ายากไหม ยากมากๆ ถ้าเกิดคนรอบข้างไม่เข้าใจ พอดีได้เต้ย ได้คนรอบข้างที่บ้านช่วยกัน ก็มันก็ดีขึ้นเป็นลำดับขึ้นมา พอมาได้ เรื่องต้นไม้ด้วยเรื่องแคคตัสนี่ด้วยก็ช่วยได้อีกเยอะเลย เหมือนกับเรา ได้อยู่ในโลกส่วนตัวของเราอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในหลุมดำที่เราเคยลงไปอะไรเงี้ย
ผมพูดกับแม่อยู่เสมอต้องขอบคุณแม่เลยที่แม่เป็นซึมเศร้ามันเป็นโอกาสที่ใหญ่มากทำให้เราเห็น การบริการรูปแบบใหม่ทำให้ผมมาเข้าใจด้วยว่าก่อนหน้านี้เราศึกษาเรื่องธรรมชาติบำบัดแต่เราไม่เคยเข้าใจมันเลยว่ามันคืออะไรจนเนี่ยเรามาเจอคุณแม่เราใช้สภาวะเนี่ยทำให้แม่ดีขึ้นได้เรารู้สึกว่าลูกค้าเราก็ต้องดีขึ้นได้จากสภาวะพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราพาคนมาเข้าป่าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์ป่าเนี่ยมันดึงความสนใจของคนให้คนลืมตัวเองไปชั่วขณะครับมันทำให้เราเห็นชีวิตของเราชัดเจนขึ้นด้วยครับ เราไปตามหามันไกลมากเลยอะ แต่สุดท้ายเรามาเจอมันอยู่ที่บ้านเราอะครับแล้วสำคัญที่สุดนะผมว่ามันทำให้ผมเจอคำว่าความสุขคืออะไรมันทำให้ผมมีความสุขได้ง่ายขึ้นมาก